ก็ ในขณะปัจจุบันนี้ก็ จะเห็นว่า ตามสื่อ โซเชียลต่างๆทาง Facebook ทาง YouTube ก็จะมีฆราวาสหรือคฤหัสถ์ทั้งชายและหญิงจำนวนมาก ต่างก็ออกมาประกาศ ว่าเป็นผู้รู้ในธรรมะของพระศาสดา แล้วก็ประกาศ ทำตาม ความเห็น นะ ของตนของตน โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่ ฆราวาส หรือท่านผู้รู้ท่านนี้ ปฏิเสธสำนักปฏิบัติธรรม ว่าสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆเป็นบ่อนทำลาย พระพุทธศาสนาเนี่ย ประเด็นในย่านี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ ที่น่าจะมา ปุจฉาวินีตาหรือถก เพราะว่า ท่านกล่าวอ้างว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็ ไม่ได้มีสำนัก หรือสถานปฏิบัติธรรม เขาก็บรรลุ ธรรมกันได้ในขณะ ฟังธรรม อย่างเช่น ท่านสารีบุตรเนี่ย ได้ฟังธรรมจากท่านอัตชิ ในขณะบิณฑบาตอยู่ ก็เข้าใจเข้าใจธรรมก็สามารถบรรลุธรรม ก็ต้องถาม ต่อไปว่า แล้วหลังจากที่ท่านสารีบุตร ท่านได้ฟังธรรมแล้วเกิด เข้าใจธรรมบรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่านไปอย่างไรต่อ ท่านก็ไป กล่าวธรรมนั้นให้กับท่านโมคคัลลานะ แล้วท่านทั้งสองนั้นก็ออกจาก สำนักท่านสนชัยปริพาชก ไปทูลขอบรรพชาอุปสมบท กับพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่หรือ ซึ่งในย่านี้เนี่ย ผู้แสดงธรรมนั้นก็ไม่ได้ กล่าวต่อ กล่าวแต่เพียงว่าการได้ฟังธรรมที่ไหนก็บรรลุธรรมได้ ถ้าอย่างนั้นท่านสารีบุตรหรือท่านโมคคัลลานะเนี่ยจะ ออกจากสำนักท่านสนชัยทำไมเพื่อไป ทูลขอบรรพชาอุปสมบท กับพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่ออะไร เพื่อจะเดินมรรคและปฏิปทาต่อใช่หรือไม่ หรือ ท่านรัตปาละ หลังจากได้ฟังธรรมจากพระศาสดาเนี่ย ก็เกิดความเข้าใจเข้าใจธรรม ก็ลามารดาบิดาเพื่อไป ไปบรรพชาอุปสมบทในยานี้ ก็คำว่าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือสถานที่ ที่ไหนก็ได้ที่สัปปายะและวิเวกหลีกเร้นเหมาะแก่การทำความเพียรสำหรับผู้ที่ ยังเป็นเสขะอยู่ นะเพื่อจะหลีกออกจาก กามคุณห้าไม่ใช่หรือ อันนี้ก็คือนัยยะ แล้วพระสูตรที่พระองค์ รู้สึกก่อนที่จะออกจากวังไปบวชที่พระองค์ตรัสไว้ว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี การบรรพชาเป็นโอกาสว่างผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วโดยง่าย ไม่ทำได้ง่าย ซึ่งตามความหมายของผู้นี้เนี่ยผู้ประกาศธรรม ท่านบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปสำนักปฏิบัติธรรมก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ก็ปฏิบัติธรรมก็บรรลุธรรมได้ และพระสูตรที่ตรัสถึงเรื่องของการละโภคสมบัติน้อยมาก ละวงญาติน้อยใหญ่ เมื่อถึงพร้อมด้วยศรัทธาหลังจากได้ฟังธรรมเนี่ย พระองค์จะตรัสขึ้นมาเพื่ออะไร ผู้แสดงธรรมท่านนี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึง นางวิสาขา ยังไม่ได้บวช ยังไม่ได้ เป็นภิกษุณีก็สามารถบรรลุธรรมได้ ในยานี้ก็ ก็น่าพิจารณาว่าท่าน สามารถ ทำทานละความตระหนี่ได้อย่างนางวิสาขาหรือไม่ ในปัจจุบันในโลกปัจจุบันนี้ หรือแม้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่ง ท่านมีความศรัทธาในพระศาสดาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็ได้ทำทานถวายที่เนี่ย เป็นวิหาร อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ท่านสามารถทำได้อย่างนั้นหรือไม่ในการให้ทานละความตระหนี่ ในยานี้ก็ต้องพิจารณาให้ให้ลึกซึ้ง ว่าสถานปฏิบัติธรรมหรือสำนักปฏิบัติธรรม คือจะเป็นสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติ ตรงตามคำสอนของพระศาสดาเป็นสถานที่วิเวกหลีกเล้น ไม่คลุกคลีกันด้วยหมู่คณะ ไม่มีในเรื่องของกามคุณห้า นะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็หาได้ยาก นะเพราะในแต่ละวัด แต่ละอาวาสแต่ละสถานที่เนี่ยก็จะเต็มไปด้วย กามคุณห้า เรื่องการบันเทิง ทีนี้เมื่อมาพิจารณาถึง ตัวของผู้แสดงธรรมเองแล้วเนี่ยจากที่ได้ฟังมา แม้แต่การแต่งกายเนี่ย ก็ยัง ใส่เสื้อผ้าสีสันนะ ต่างๆในการแสดงธรรมอยู่ คือไม่อาจทราบได้ว่า ท่าน ราคะโทสะโมหะเบาบางแค่ไหนเพราะว่าเป็นเรื่องภายใน ท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่ได้ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้เสื้อผ้าที่ใส่มาเนี่ย ก็ต้องต้องพิจารณาว่าเสื้อผ้าเหล่านี้มี คนเอามาให้ใช่ไหมคือท่านก็ใส่ตามที่คนเอามาให้หรือท่านต้องไปเลือกซื้อเอง การเลือกซื้อนั้น จะต้องเลือกว่าสีนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม มีความชอบหรือไม่ชอบใช่ไหม แล้วท่านก็มาประกาศว่าเนี่ย การอยู่กับปกติปัจจุบันเนี่ย ก็ให้พิจารณาเอาว่าการชอบหรือไม่ชอบนั้นก็เป็นธรรมะ นะ ตาเห็นรูปนะ หูได้ยินเสียง หูก็ เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เรานะ จมูกได้กลิ่นชอบไม่ชอบก็เป็นธรรมะไม่ใช่เรานะ ลิ้นลิ้มรสอาหารเนี่ย ลิ้นก็ไม่ใช่เรา ชอบหรือไม่ชอบก็เป็นธรรมะ กายสัมผัสถูกต้องโผฏฐัพพะเนี่ย ร้อนเย็นอ่อนแข็งเนี่ยก็ไม่ใช่เรา ท่านสอนให้คิดอย่างนี้ นะใจถูกต้องธรรมอารมณ์ก็เช่นเดียวกัน ให้คิดว่านี่ไม่ใช่เรา เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นและดับไปทุกขณะ ทุกขณะ นะ คือถ้าพิจารณาอย่าง ผิวเผินเนี่ย ก็เป็นนัยยะที่ที่ถูกต้อง นะว่ามันไม่ใช่เราเกิดขึ้นเกิดขึ้นตามแต่ละขณะแต่ขณะ แต่ขณะที่ผู้นั้นเนี่ย ยังอยู่ท่ามกลางกามเนี่ยยังเสพกามอยู่เนี่ย ยังยินดีไปแสดงธรรมในสถานที่ ตามรีสอร์ทนะ ตามห้องประชุมใหญ่ๆโตๆประดับประดาด้วยวิจิตรอลังการหรือยังแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง ด้วยเสื้อผ้าสีสันต่างๆ ในยะนี้ก็ลองลองพิจารณาว่า ราคะโทสะโมหะจะเบาบางไปได้อย่างไรก็จึงย้อนถามว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย ถามว่ามนุษย์ก็มีราคะโทสะโมหะเหมือนกันแต่สภาพสิ่งแวดล้อม แตกต่างจากปัจจุบันหรือไม่นะ ในสมัยอดีตการเดินทาง ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันในอดีตไม่มีโทรศัพท์ไม่มีมือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่มี นะ ความสะดวกสบายแตกต่างจากในปัจจุบันปัจจุบันนี้ กามคุณห้าเนี่ยก็ถูกประดิษฐ์ประดอยตกแต่งอันวิจิตรมากมาย ถามว่า ถ้ายังอยู่ท่ามกลางกาม แล้วก็ให้คิดเอาว่าเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยสามารถจะละซึ่งราคะโทสะ โมหะได้หรือไม่ ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย ผู้มีปัญญาทั้งหลายเนี่ย ไม่กล่าวเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ด้วยไม้ด้วยเชือกว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงเลยผู้มีปัญญาทั้งทั้งหลายเนี่ย กล่าวซึ่งนะแก้วมณีแหวนกุณฑล บุตร และภรรยาเนี่ย ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ที่จะฉุดลงสู่ที่ต่ำ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้น ออกบวชเป็นบรรพชิต นะ ละกามสุขเสียแล้วเนี่ย อันนี้คือหมายความว่าอย่างไร ในความหมายของพระศาสดา ถ้า การที่บอกว่าอยู่กับ เหย้าเรือน อยู่ใช้ชีวิตปกติแต่งตัวปกติ ดื่มกินอาหารปกติเที่ยวตามปกติโดยให้คิดเอาว่านี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ถามว่าจะสามารถละราคะโทสะโมหะ ได้หรือไม่ นะถ้าจะสรุปก็คือการปฏิบัติธรรมด้วยการคิดเอา เบื้องต้นถูกต้องการทำความเข้าใจและการคิดตามหลักการและเหตุผลนี้ถูกต้องแต่ถามว่าการจะเกิดสภาวะละได้จริงๆ ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงจะต้องทำอะไรให้ยิ่งไปกว่านั้นหรือไม่ตามพระสูตรที่ได้ยกมาเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี หรือพูดถึงพร้อมด้วยศรัทธาเนี่ยเขาผู้นั้น ก็ละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ ละวงญาติน้อยใหญ่เพื่อจะมาประพฤติปฏิบัติเมื่อสามารถสิ้นราคะโทสะโมหะแล้วเนี่ยอย่างท่านรัฐปาลาเนี่ยท่านก็กลับไปโปรดมารดาบิดา หรือท่านพระสารีบุตรเนี่ยท่านก็กลับไปดูแลมารดา อะไรต่างๆพวกนี้เพราะจิตท่านหลุดพ้นแล้ว แต่ว่าในขณะผู้ที่ยังถูกกลุ่มรุมด้วยกามราคะเนี่ยถูกกามราคะเคี้ยวกินอยู่เนี่ยยังแสวงหากามอยู่เนี่ย แล้วให้ปฏิบัติธรรมโดยการคิดเอาว่านี่ไม่ใช่ของไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็คงจะไม่ต่างอะไรกับภิกษุในสมัยพุทธกาลที่เมื่อพระศาสดาตรัสว่านะ รูปไม่ใช่ตัวตนนะเวทนาไม่ใช่ตัวตน นะสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตนภิกษุรูปนั้นก็คิดเลยว่า เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ นะเมื่อรูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือกรรมที่อนัตตาทำแล้วจะถูกต้องตนได้อย่างไรก็คือทำสามารถที่จะทำกรรมอะไรก็ได้ เพราะว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วก็คือ สรุปภายใต้ความเข้าใจ ในขณะที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยยังถูกราคะโทสะโมหะ อวิชชาห่อหุ้มอยู่เนี่ย แต่ด้วยการที่ไปสรุปยอดคิดแบบนั้นพระองค์ก็ทรงทราบความปริวิตกแห่งจิตเนี่ย ก็ตรัสว่าเป็นโมฆะบุรุษ เข้าใจคำสอนของพระศาสดาอย่างสะเพร่าและพระองค์ก็ทรงเรียกภิกษุมาแล้วก็ ตรัสสอนใหม่ว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยงวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง อันนี้ก็เป็นนัยยะที่จะ อุจฉาวินีตาเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นการพิจารณา ผู้แสดงธรรมนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะก็ลองพิจารณาใคร่ครวญกัน